สวัสดีครับท่านผู้ชมนี้พบกับผมมิสเตอร์ทันเช่นเคยนะครับเราอยู่ในรายการ เอ็ม ซี แอล นะครับซีซั่นสามนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นคู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับระหว่างคุณหลงกับคุณปิ๊บนะครับท่านผู้ชมรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการจัดทีมของคุณหลงนะครับมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอดิสันนะครับเซนเตอร์แบ็กสี่คนนะครับแบ็กฝั่งซ้ายนะครับเป็นเบนเดอร์นะครับตามด้วยเดลิกฟันไดแล้วก็วาลานะครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับจะเป็นปาติกเวล่าครับยืนคู่กับเดวิดแบ็คแฮมนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับจะเป็นพอลสโคนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นมาราโดน่านะครับ แล้วก็คู่ศูนย์หน้าสองคนนะครับจะเป็นเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับโอเว่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการจัดตัวของคุณปิ๊บนะครับมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คาร์นะครับแบ็กซ้ายเป็นเปาโลมารินี่นะครับส่วนแบ็กขวาเป็นฮาเวียร์ซานตินะครับเซนเตอร์แบ็กสองคนนะครับฟันไดยืนคู่กับ ปูโยนะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับจะเป็นพุตเกตนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนนะครับจะเป็นไลออนกิ๊กยืนคู่กับเนตเวดนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจะเป็นเบอร์แคมนะครับแล้วหน้าเป้าสองคนนะครับจะเป็นฟาโดตอเรสยืนคู่กับ
Well, we have the most perfect day for you.
แวนบัตเทนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งนี่ก็เป็นรอบ สิบหกทีม
A warm hello in every sense of it has
สุดท้ายนะท่านผู้ชม ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ
a special place on this most idyllic of days.
เอาละ ครับตอนนี้ เริ่มเกมแล้วนะครับฝั่ง คุณหลงนะครับจะได้เริ่ม เคลียร์บอลก่อนนะท่าน
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ผู้ชมมาใน ชุดของ สีเหลือง ครับส่วนคุณปิ๊บนะครับมาในโมเดล
and it means so very, very much.
ของ เอ ซี มิ ลานนะท่านผู้ชม เพื่อเอา
The scene could not be more beautiful.
buff ของนักเตะนะครับเอาแล้วฟานาโดตอเรสห ลุดมาลูกนี้อือหือท่านผู้ชม
The pitch looks terrific. The players are ready to get started, and we cannot wait for the contest that lies ahead.
โอ้ โหเอเดอร์สันนะครับ ออกมาสกัด ไว้ได้ครับและเอเดอร์ สันครับเปิดบอลไหลยาวมาให้ปติกเวล่าปติกเวล่าก็ติดเบอร์แคมครับอ้าว แล้วโอ้โห
Oh, he's going to be pulled back for that one.
เอ็มปาเป้ลูกนี้ ไปกระแทกเบอร์แคมครับท่านผู้ชม ฟาวเลยครับจังหวะนี้ดูครับโอ้โหไหลต่อไหลนะท่านผู้ชมแต่เหมือนจะเข้าข้างหลังนะครับ เอาละครับลูกนี้คุณปิ๊บนะครับจะเปิดบอลมาโดยปูโยนะครับ ปูโยให้ฮาเวียร์ซานติครับ ซาน ติให้เนตเวดมาแล้วเนต
And here's Nedved.
เวดให้แวนบัตเทนยิงลูกนี้โอ้โหมีติดแบนเดอร์นะครับแล้วเหมือนฝั่งคุณลงนะครับจะเอาเบนเดอร์นะครับเข้ามาไว้ด้านในนะท่านผู้ชมแล้วก็เอาเดลิกนะครับเอาไป
Oh, good take in a good area. Yeah. Mbappe
อยู่ด้านนอกนะครับฝั่งซ้ายสุดเลยนะฮะท่านผู้ชม
just brushed off the ball there.
เอาแล้วเอ็มปาเป้หลุดมาให้โอเว่นโอเว่นชิงให้เอ็มปาเป้ลูกนี้เอาแล้วเอ็มปาเป้หลุดมาลูกนี้ยังไงท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
Owen. Has a goal!
โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับท่านผู้ชมคุณหลงครับชิงความได้เปรียบไปแล้วนะครับ โอ้โหจังหวะนี้สุด
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
ยอดจริงๆครับดูครับ จังหวะชิงหนึ่งสองนะท่านผู้ชมจังหวะ เหมือนจะไม่น่าจะได้ประตูนะท่านผู้
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
ชม โอ้โหเหมือนกองหลังจะหยุดชะงักหรือเปล่านะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับจังหวะนี้ โอ้โหดูครับแทงไปลูกนี้แล้วเหมือนปูโยนะครับไปจับบอลลั่นนะครับแล้วเอ็มปาเป้ปั่นลูกนี้ครับโอ้โหโอลิเวอร์คานก็ทำสุดฝีมือทำเต็มที่แล้วนะท่านผู้ชม ดูครับโอเว่นนะครับแทงมาลูกนี้ตัดหลังฟันได้มาแล้วเหมือนปูโยนะครับโอ้โห พลาดลูกนี้ครับเสียหายเลยครับลูกนี้ โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้
Well, that has certainly made things interesting.
เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ คุณหลงนะครับขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ครับแล้วฟาโดตอเลสลูกนี้จะหลุดมาเอ้าแล้วตอเลสยิงลูกนี้โอ้โหเอเดอร์สันอีกแล้วครับท่านผู้ชม
He's through. Hits one! That's a cracking strike, and it may have stung the palms of the keeper.
โอ้โห เหนียวจริงๆ ครับ เอเดอร์ สันของคุณหลงนะครับโอ้โหเอาละครับคุณปิ๊บก็ยังตีเสมอไม่ได้นะท่านผู้ชมบอลกลับไปอยู่ที่ฝั่งคุณหลงครับ
Mbappe.
เอ็มบัปเป้ให้โอเว่นมาครับโอเว่นแทงไปให้ปาติกเวล่าแทงให้มาราน่าแล้วให้
Owen. Owen
โอเว่นยิงลูกนี้โอ้โหโอลิเวอร์คานก็
has a hit! Oh, fine stop from the keeper.
แหมจังหวะ นี้ก็เซฟเหมือนกันครับไม่ ยอมเหมือนกันนะครับ
Well, you can't ask for much more than that.
สำหรับโอลิเวอร์คานนะครับ
A difficult moment he simply had to deal with.
เอาละครับ จะเป็นลูกเตะมุมของคุณหลงนะครับ เดวิดเบคแฮมครับเปิดมาลูกนี้ได้มงไหมโอ้โห บอลมันแรงไป
Too much distance on that.
หน่อยนะท่านผู้ชมไม่มีใครขึ้นเทคทันนะครับจังหวะนี้ แต่ยังได้เป็นลูกทุ่มนะครับเปาโลไมนี่ครับให้มาที่ฟันไดครับบอลยังอยู่ที่ฝั่งคุณปิ๊บนะครับ มาที่ปุโยครับปุโยให้ซานติครับ มากลับมาที่เนตเวดแล้วให้มาที่ปุตเกตครับไปที่เนตเวดอีกทีครับแล้วให้เบอร์ แคมมาเบอร์แคมให้แวนบาเทนลูกนี้เอา
Hardly anything between the sides,
แวนบาเทนพลิกหลบได้แล้วลูกนี้ไปแล้วครับหนีเดอริกแล้วครับ
and it's one nil.
แวนบาเทนลูกนี้
Gets the better of his man.
จะให้ฟานโดตอ เลสโอ้โหฟันไดดักไว้ได้แล้วครับท่านผู้ชมแล้วจะสวนกลับของ
Cut out in the nick of time.
ฝั่งคุณหลงเลยครับแบ็ค
Really has the confidence and skill to be able to hold a ball up like that until support arrives a little sooner.
แฮมให้มาราโด น่าแล้วให้แบ็ค แฮมมา แบ็ค แฮมเปิดยาวไปให้โอเว่นเลยครับแทงยาวไปลูกนี้
And just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
โอเว่นยังไงครับ ชิปมาให้เอ็มปาเป้ก็ จะมงก็ไม่ได้นะครับ บอลไปอยู่ที่เนตเวนให้เบอร์แคมมาครับ เบอร์แคปแทงมาให้ฟาโดตอเล สโอ้โหไหลหลังลูกนี้แล้ว
Now the counter. Van Dijk
ชิง
does well there, alert.
จังหวะนี้รีบไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม
Beckham.
บอลยังกลับไปอยู่ที่ฝั่งคุณหลงครับเอาแล้วก็ติดฟันไดครับฟันไดแย่งมาได้ครับเบอร์แคมชิงลูกนี้ไม่ดีครับติดมาราโลน่าครับและเอ็มปาเป้คืนไปให้พอลสโคครับ พอลสโคครับลูกนี้ เปิดยาวมาจะให้เอ็มปาเป้ครับปูโยไม่ยอมนะท่านผู้ชม
And he's going long. And that's the end of that.
บอลยังอยู่ที่ซานติ
It all started well enough.
ครับให้ไปที่เนตเวดยังอยู่ที่ฝั่งคุณปิ๊บนะครับแล้วออกบอลมาให้แวนบัตเทนลูกนี้ยังไงครับ
Bergkamp
แวนบัตเทนเปิด
tries to get it forward quickly.
มาให้ฟานโดตอเลสครับ ฟานโดตอเลสจะพลิกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ครับบอลไปอยู่ที่เบอร์แคมครับแล้วให้
Gets a good foot in there. Nedved.
มาที่ฟาโดตอเลสยิงลูกนี้โอ้โหยิงไม่ดีนะท่านผู้ชมเหมือนมันกดไป
It's and Torres! A real chance and a real let-off.
แล้วนะ ครับ กดไปแล้วก็จะยกเลิกไม่ได้แล้ว
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
ทำให้เสียจังหวะเลยนะครับ ท่านผู้ชม เอาละครับเอเดอร์สันครับจะเปิดมาบอลยาวมาลูกนี้ให้โอเว่นครับฟาน ไดมงไปได้เอาแล้วบอลไปเข้าทางมานาโรน่าครับ
That's been won straight back. Now it's Owen.
ให้ไปที่โอเว่นจะยิงครับปูโยเข้ามาดักมันได้ครับแล้วบอลอยู่ที่ไลออนกิ๊กครับ
Giggs.
ให้มาที่เบอร์แคมครับ เบอร์แคมให้ไปที่เนตเวดครับบอลยังอยู่ที่ฝั่งคุณปีมครับแล้วแวนบาทินจะพลิกลูกนี้ครับโอ้โหก็ติดอีกครับท่านผู้ชม
Nedved. Mbappe.
แล้ว เอ็มปาเป้ให้มาลูกนี้ชิปให้โอ
Mbappe
เว่นลูกนี้
made his mark on this game.
ปูโยครับมงไปให้ซานติครับ แล้วยังไงครับโอ้
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
โหออกเขี่ยออกมาได้นะ ครับบอลกลับมาอยู่ที่เบอร์แคมครับทดเวลาหนึ่งนาทีครับท่านผู้ชม
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
เวลาทดหมดแล้วครับแล้วฟาโดตอเรสครับให้แวนบาเทนมาลูกนี้ยังไงครับแวนบาเทนยิงครับโอ้โหเอเดอร์สันอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหอะไรครับนี่โอ้โหเอเดอร์สันอีกแล้วครับโอ้
And that'll be the last act of the first half.
โหยืนถูกที่ถูกเวลาตลอดเลย นะท่านผู้ชม
So there you have it, a close
โอ้โห
half of football.
But it still had its moments,
สุดจริงๆครับคู่นี้รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะท่าน
ultimately produced just one goal.
ผู้ชมใน MCL Season สาม นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ แต่ยังไงก็ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ
Here we go again. Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
จะมี ซีซั่นต่อๆไปนะครับ แล้วลูกนี้เอ้าฟาโดตอ เรสไม่ดีครับ บอลยังอยู่ ที่ฝั่งคุณ
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
ลงครับให้มา ที่โอเว่นครับ บอลกลับมาคืนมาที่เดอริกครับปฏิเวลาใ ห้พอสโค
And it's Scholes.
พอสโคให้แมสซี่มาครับแล้วก็ส่งไปลูกนี้จะให้ปฏิเวลาครับไม่ได้ครับ
That intervention was very necessary.
ไหลอันกิกครับไหลมาแล้วเหมือนจะเปลี่ยนเลยนะครับท่านผู้
Mbappe really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
ชม ฝั่ง ของคุณปิ๊บนะครับ จะถอดไอ้เบอร์แคมออกนะครับแล้วก็จะส่งโรซิกี้
Fernando Torres, he's had a go!
ลงมานะท่านผู้ชมโอ้โหแล้วลูกนี้ยิงครับอื้อหือ
Oh, that's a fine save!
กำลังพูดถึงการเปลี่ยนตัวเลยท่านผู้ชมฟาโดตอ
The keeper really dug out his defence then.
เลสลูกนี้
A magnificent effort.
เอาละครับโรซิกี้ครับท่านผู้ชมโรซิกี้เปิดเตะมุมมาลูกนี้จะให้ ฟันได้ครับมุมมาได้ครับฮาเวียซานาติตั้งป้อมได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเล
Van Dijk knocks it away. Tries a shot!
วานเอาแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม
It's bounced out! It's a goal!
โอ้โหลูกนี้จังหวะนี้ครับ
The second half sparked straight into life.
โอ้ โหเหมือนวาลานะท่านผู้ชม จะมงสกัดนะครับแล้วบอลไปเข้าทางแวนบาเทนนะท่านผู้
He was so alert to the possibilities there.
ชมเดี๋ยวเราดูภาพช้าอีกที ครับ
Great stuff.
ดูครับฮาเวียซานาติมงไปครับโอ้โหเลวานนะมงติดนะ
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
ครับติดแวนบา เทนครับแล้วเรียบร้อยเลยครับจอม
Not only did he finish it, his instincts for being where he was
สังหารอยู่แล้วนะ ท่านผู้ชม ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะครับสำหรับแวนบาเทนนะท่านผู้ชมโอ้โหลูกนี้แล้วก็แปไปเน้นๆเลยครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
absolutely top-notch.
เอาละครับเกมมา เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับ เอาละครับเหมือนฝั่งคุณ ลงนะครับจะมีการเปลี่ยนตัวนะท่านผู้ชมจะถอดเอ็มบัปเป้ออกแล้วส่งแรดฟอร์ดลงมานะท่านผู้ชม เราจะดูนะครับว่าฝั่งคุณปิ๊บจะมีการเปลี่ยนตัวหรือครับ
So, time for changes on both sides, actually.
เอาละครับถอดเอ็ม บัปเป้ออกแล้ว ส่งแรดฟอร์ดลงมา ถอดแรดฟอร์ดลงมานะครับแล้วส่งเอ็ม บัปเป้
Milan grab the equaliser and we're all square.
ลงมา โอ้ยอาจจะพูดผิดนะท่านผู้ชม โทษทีครับ ถอดเอ็มบัปเป้ออก
Yeah, for me, both sides are strong and well matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
นะครับแล้วก็ส่ง แรดฟอร์ดลง มาแทนนะครับท่าน ผู้ชม แล้วส่วน ฝั่งของคุณปิ๊บนะครับถอดฟาโดตอเลสออกนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าส่งใครมานะ
He did so well to set it up.
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชม
Owen very sharply moved into position, a give and go without end product, unfortunately.
เพราะว่าเมื่อกี้ ดูไม่ทันนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม จะเป็นลูกเตะมุมของฝั่งคุณหลงนะครับ
Messi, the opportunity to showcase his dead ball craft.
โดยแมสซี่ครับ ผม แมสซี่เปิดมาลูกนี้โอ้โหได้มงครับโอ้ โหปติเวล่าครับ
Play, and it is a goal kick.
โอ้โหเหมือนฟันได้นะครับจะขึ้นมาเทคด้วยหรือเปล่านะท่านผู้ชม โอ้โหแล้วไม่ได้เตะมุมเลยนะครับลูกนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าใครจะลงมาแทนเอาอิคาดี้นะครับอิคาดี้ลงมาแทนของฝั่งฟาโดตอเลสนะท่านผู้ชมแล้วโรซิกี้ครับส่งมาให้อิคาดี้ลูกนี้เอาเลยอิคาดี้ยิงโอ้โหเอดิซอนอีกแล้วครับท่านผู้ชม
Rosicky. How about a shot? And Icardi! Oh, that's a terrific save from the keeper.
โอ้โห ดูครับ อิคา ดี้ครับเพิ่งลงมาครับจับบอล
Well, as test goalkeeper, the keeper has just received an A-plus grade.
จังหวะแรกนะครับมี โอกาสยิงนะครับดู ครับ โอ้โหโรซิกี้ส่งมาสวยมากครับโอ้โหแล้วก็หลบเบนเดอร์ได้นะท่านผู้ชมสำหรับ อิสกี้นะครับ โอ้โห สำหรับอิคาดี้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงครับยิงลูกนี้ เอาละครับโรซิกี้ครับจะเปิดเข้าไปครับลูกนี้ โรซิกี้เปิดไปลูกนี้แวนบาเทนมงลงพื้นครับโอ้โหเอเดสันครับ บอกว่าเบาไป
Oh, what a wonderful stop!
หน่อยครับลูกนี้ แล้วเอเดสันครับ
Van Basten really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
เปิดยาว มาให้แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดให้ที่แมสซี่แล้วแมสซี่แทงให้แรดฟอร์ดลูกนี้แล้วซานติครับได้บอลมา
Had to be more accurate. Uh, ball needed to be better there.
แล้วก็ไปติดที่เดอริกอีกครับ
It's a wasted chance.
บอลก็ยังติดกันไปกัน
Ball's loose.
มานะครับบอลกลับไปอยู่ที่ฝั่งคุณลงนะท่านผู้ชม
Who's getting there?
แล้วจังหวะนี้ไปติดที่ฝั่งคุณปีครับบุตเกต มาแล้วที่โรซิกี้ครับโรซิ กี้ให้แวนบาเทนมาลูกนี้แวนบาเทนให้เนตเวดมาลูกนี้ไปแล้วครับเนตเวดจี้ไปลูกนี้ยังไงท่านผู้ชมแล้วให้อิคาดี้ครับ
And it's Van Basten. Nedved.
อิคาดี้จะยิงครับโอ้โหมีวารานครับเข้ามาดักไว้ได้นะท่านผู้ชมแล้วพอสโคครับไหลมาให้ปติเวลาให้ลิสมาแล้วครับลูกนี้โอเว่นกับรัดฟอร์ดครับเล่นชิง
And he's cut it out. Scholes. Messi. Owen.
หนึ่งสอง กันแล้วให้ปาติกเวลาไปลูกนี้ปาติกเวลาไปให้โอเว่นโอ้โหแล้วเหมือนจะไปติดกันเองนะท่านผู้ชม
Vieira. Now it's Owen.
โอ้โหเหมือนเมสซี่ครับโดดข้ามไม่พ้นนะครับแล้วทำให้
You get the feeling that whoever scores the next goal here will be the winners of this tie.
สูญ เสียการยิง จังหวะของโอเว่น นะท่านผู้ชมจังหวะ
Can't afford to waste chances like that, though.
นี้ โอลิเวอร์คานครับเปิดมาลูกนี้ให้อิคาดี้ครับโรซิกี้ก็ไปติดปาติกเวล่าครับ
Good challenge. He just stood firm.
แล้วบอลกลับมาที่โอเว่นโอเว่นเล่น
Rashford.
หนึ่งสอง กับรัดฟอร์ดครับ แล้วรัดฟอร์ดจะให้ลูกนี้ก็ติดอีกแล้วครับท่านผู้ชมจังหวะนี้
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
เอาละครับ บอลกลับ อยู่ที่ฮาเวี ยซานาติครับ กลับไปที่เนตเวดครับบอลยังอยู่ที่ฝั่งคุณปิ๊บนะท่านผู้ชม ไปหาที่ไลอันกีครับไลอันกีจะแทงลูกนี้ก็ไม่ดีครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วออก ข้างไปเลยครับท่านผู้ชมเหมือนฝั่งคุณปิ๊บนะครับจะมีการกดเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีใครกดเปลี่ยนตัวมั้งนะครับ
Ball's gone out of play.
เอาละครับผม โอบาเมยังนะครับจะลงมาแทนโอเว่นนะครับท่านผู้ชม ของฝั่งคุณหลงนะครับแล้วก็มีการสลับตำแหน่งเล็กน้อยนะท่านผู้ชมโอ้โห เราจะมาดูนะครับว่า นี่ครับถอดโอเว่นออกนะครับฝั่ง คุณลงครับแล้วก็ถอด
It's a poor throw that, picked off with
ส่งโอบาเมยังลง มานะครับแล้วก็ถอดเนตเวดออกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาเทอุสลงมาแทนเนตเวดเลยนะครับสำหรับคุณปิ๊บนะครับ
relative ease.
แล้วเอเด สันครับเปิดยาวไปลูกนี้โอบาเมยังครับบอลก็อยู่ที่ฝั่งคุณลงครับเมสซี่ให้รัดฟอร์ดมารัดฟอร์ดให้เมสซี่ไปลูกนี้บอลมาอยู่ที่โอบาเมยังแล้วแทงให้รัดฟอร์ดลูกนี้โอ้โหปูโยครับ
And out to safety. Rashford. Aubameyang.
ไม่ยอมครับจังหวะนี้แล้วปูโยเปิดยาวมา
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
จะให้โรซิกี้ครับก็ติดเปา โลมานี่ครับ ติดเวีย ร่าครับโทษโทษ ทีครับท่านผู้ชมอาจจะพูดผิดพูดติดขัดนิดนึงนะครับท่านผู้ชม แล้วมาแล้วครับ เปาโลมารินี่ครับเปิด ยาวไปให้อิคา
Maldini looks to dink one in.
ดีลูกนี้ยังไงครับท่านผู้ชมอิคาดีครับหนีวารานมาได้ครับแล้วมีเดลิกวิ่งมาครับเอ้าแล้วไปได้ครับท่านผู้ชมจังหวะนี้แล้วให้โรซิกี้มาลูกนี้โอ้โห
Icardi. Oh, shooting chance!
เหมือนจะ ส่งหรือเปล่าครับท่านผู้ชม
No, poor contact, nothing on the shot.
โอ้โหจังหวะนี้โอ้โห ทำให้เกมนะครับจบกันที่เสมอไปด้วย
He's going to need thirty more minutes.
หนึ่งประตู
No winner after ninety.
ต่อหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมทำให้คู่ที่หนึ่งร้อยสามครับ MCL Season สองนะครับทำให้คุณหลงนะครับชนะคุณปิ๊บไปด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งนัดที่สองก็แข่งไปที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะมาดูนะครับว่าใครจะได้แชมป์ MCL Season สามนะครับสวัสดีครับ